สวัสดีค่ะ แม่ต้าจาก PUMPNOM ทู ยู นะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ Spectra Dual S นะคะ รุ่นนี้ถือเป็นรุ่นท็อปของตัว Spectra นะคะะเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ในเซตมีอะไรบ้างนะคะ เซตจะประกอบด้วยกรูด้วยขวดนะคะสองใบพร้อมจุกนะคะ ตัวนี้จะเป็นขวดรุ่นล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะคะ ในเซตก็จะมีคู่มือนะคะ ตัวนี้จะเป็นภาษาเกาหลีนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกรวย กันย้อน สายปั๊ม วาล์วปากเป็ดจะเป็นสีทองนะคะ เป็นเฉพาะของรุ่น Duo S กับ Duo Compact นะคะ ก็จะมีให้สอง สองเซต ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะทำมาเป็นดีไซน์ใหม่เนาะ เป็นสีขาวขอบทองนะคะ เรามาดูฟังก์ชันข้างในของเขานะคะ ตัวนี้เป็นระบบสองมอเตอร์นะคะ แยกซ้ายขวา โหมดกระตุ้นสามารถปรับได้ ห้า ระดับนะคะ ตัวนี้สามารถปรับ circle ได้นะคะ ได้ ห้า ระดับนะคะ การปั๊ม ปั๊มได้อยู่ สิบห้า ระดับเลยนะคะ สองข้างเขาจะแยกกันเลยนะคะ อิสระเลยว่าเราจะปรับข้างนี้ปรับต่ำหน่อย ข้างนี้ปรับสูงหน่อยนะคะ สามารถปรับได้ สามารถกดปิดเสียงปุ่มได้นะคะ คือกดตัวคลื่นตัวนี้นะคะ ค้างไว้ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ปิดเสียงปุ่มกดนะคะ สองข้างนะคะ สามารถแยกได้เลย เช่นเราจะปั๊มด้านขวานะคะ ก็ปิดด้านซ้ายเนาะ ใช้ข้างเดียวก็ได้นะคะ สายปั๊มตรงนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะใช้ไฟบ้านแล้วก็จะใช้แบตเตอรี่ของ Simila นะคะ บี วัน นะคะ เพื่อเชื่อมต่อเวลาพกพานะคะ แล้วก็จะมีสายตัวนี้นะคะ ตัว บี วัน เนี่ยต้องซื้อแยกนะคะ ในเซ็ตจะไม่มีมาให้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้รีวิวตัว Spectra Dual S เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ต้าจะมีรีวิวเครื่องปั๊มนมรุ่นต่างๆ ทยอยออกมาให้ดูนะคะ ฝากติดตาม PUMPNOM ทู ยู ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ